เอาล่ะเหล่าพลทหาร วันนี้โปรเจกต์ยองฮียักษ์ของเราจะต้องสำเร็จ ทุกคนจะต้องตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยเข้าใจไหม
อ่ะ sir yes sir ครับผม
แต่ว่าแต่ แล้วเอ็งจะดิ้นกันทำไมเนี่ยปะโถเอ้ยยืนนิ่งๆเองไม่เป็นหรือไงฮะ
หัวหน้าไม่เข้าใจเราที่พวกเราเป็นจังหวะเชิบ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 
เออทำไมที่อยู่ที่นี่มันไกลจังเลยเจ้าหมีเออ
อะไรฮะไอ้ที่ไหนนี่ฉันปิดตาโชว์เลย
เออ โอ้ยเจ้าหมีอย่าบีบแต่เล่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกเออ
นี่นี่ ไอ้บีบตาโชว์ตรงไหนใกล้ถึงยังเนี่ย
เน่ จะดีไหมเนี่ยให้แกขับเนี่ย
เอ๊ะ
เออ
ใช่ตรงนี้ปะเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่หรอเฮ้ยใช่จริงด้วย
อะไร แล้วเนี่ยประตูมันเปิดให้เนี่ยดูที่นี่เนี่ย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 
ใช่ใช่ใช่ที่นี่แหละ
ที่นี่เหรออ่าจอดรถตรงนี้แล้วกันส่งของตรงนี้ใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ใช่ใช่อ่ะส่งของก่อนตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวลงไปคุยกับเขาก่อนนะเออสวัสดีครับมาส่งของนะครับที่เออแจ้งเอาไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ
โอ้มาส่งของเหรอเออมามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเนี่ยด้านนี้ด้านนี้มามาหาคนนับคุมนี่นี่
ไอ้
อ้าว อ๋ออยู่ฝั่งนี้เหรอครับ
โอ้
แป๊บ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แป๊บแป๊บ
นี่เจ้าหมี
แป๊บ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 
แกลงมาเลยนะ
อ่ะจะมาตีฉันทำไมเนี่ยฮะดูรถพังเลยเนี่ยเห็นไหมควันดำไหมเนี่ย
เดี๋ยว ทำไมบีบแต่
เนี่ย เออ
ทำไมบีบแต่ทีรถ อะไรเนี่ย
เนี่ยตีเมื่อกี้แหละตอนแรกยังไม่เป็นอะไรเลยดูหม้อน้ำแตกเลยเนี่ยดูดิเนี่ยทบมทบมไปหมดเลยเนี่ย
นี่ เราต้องมาส่งของนะเนี่ย เออ
โอ้ยถ้ารถจะพังขนาดเนี้ยซื้อใหม่เหอะโอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้ นี่ฉันเอาเงินออกแลมโบหมดเกลี้ยงแล้วดู มันเหลืออยู่แค่นี้แหละ
เจ้าหมีเพราะแกนี่แหละเห็นว่าต้องมาขับเดลิเวอรี่มาชดใช้หนี้เลยเนี่ย
โอ้
อะไรโนหนึ่งมาล่ะ
เออ นี่โนหนึ่งอะไรเรารถยังจ่ายไม่หมดเลยเนี่ยยังผ่อนไม่หมดเลยขอโทษนะครับเดี๋ยวเอาของไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการกับรถเองครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคอย่าเพิ่งขับไปไหนนะเออ
มี safety clutch ไหมเครื่องติดสตาร์ทติดง่ายอ่ะ
นี่มันอะไรเนี่ยฉันต้องมาดูรถเนี่ยดูต้องซ่อมตรงนี้ฝั่งนี้อีกเนี่ยเห็นไหมเจ้าหมี
วิธีซ่อมของแกคือเอาชะแลงทุบหม้อน้ำรถหรือไงฮะ
<laughs> ดีอะไรเนี่ยงั้นต้องไปหาอู่แถวนี้ก่อนแล้วอ่ะเออเดี๋ยวขนของไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอฝากรถไว้ก่อนนะครับเออ
เออเออได้ครับได้ครับ
นี่ทำไมเขาใส่ชุดเหมือน Squid Game เลยอ่ะเจ้าหมีเออ
เออก็ยังดีกว่าใส่ชุดถั่วงอกอย่างแกแล้วกัน
ถั่วงอกอะไรหรอแกก็ใส่ชุดมัดคอร์ดหมีเหมือนกันนั่นแหละเออ
ไอ้ฉันอะถึงตัวฉันจะเป็นหมีแต่ข้างในยังเป็นหุ่นยนต์นะบอกไว้ก่อนเลย
เออเอ๊ะเอ๊ะ ดูนั่นสิเขาเอาของไปไว้ในนั้นน่ะนั่นมัน นั่นมันยองฮียักษ์ที่ดา
ยองฮียักษ์เหรอนี่แกอย่าบอกนะนี่คือตุ๊กตาล้มลุกชนิดพิเศษลอยน้ำได้เนี่ย
นี่เจ้าหมีนี่มันยองฮีนะจาก Squid Game เลยทำไมมาอยู่นี่เนี่ย
เออมันอาจจะง่วงนอนก็ได้นะมันนอนบนน้ำเนี่ย
ฉันอยากรู้จังเลยเจ้าหมี
อากาศมันร้อน
นี่ฉันอยากรู้จังเลยว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรกันแน่เนี่ยที่ซ่อนอยู่
อะไร แกอยากรู้เหรอฮะนี่ไม่ดีมั้งเราไปสอนรู้สอนเห็นเรื่องชาวบ้านไม่ได้เราบอกไว้ก่อน
เจ้าหมี ฉันว่านะฉันมีแผนจะต้องเข้าไปสอดแนมในยองฮีให้ได้เอางี้แกไปกับฉันปะตามมาเร็ว
ฮะแล้วเกิดโดนตำรวจจับทำไงอ่ะ
แกก็ใช้ของวิเศษหนีสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ตัวสีฟ้า ฉันเป็นหมี
เร็วๆเถอะนะฮะเจ้าหมีตามมาเร็วเฮ้ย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 
เอ๊ะตามมาตรงไหนฮะยังยังแล้วยัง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 
ฮะตามมาเออเออเออเฮ้ย
ยัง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 
เฮ้ยนี่แล้วเราเอาดัมเบลมาทำไมเนี่ยฮะ
เอามาทำอย่างนี้ไงนี่ดูนะนี่
อะ นี่แน่เรียบร้อยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า
นี่
นี่คือแผนของแกใช่ไหมเนี่ยฮะฮะ
มันแค่ของแกไม่ใช่เหรอแล้วแกต้องเป็นคนรับผิดชอบเองด้วยนะ
เอาก็แกบอกให้เอาดัมเบลมาเออ อะไรเนี่ยฮะแกจะใช้อะไรเนี่ยฮะเออ
นี่ไง stealth kill แบบระยะไกลไม่ต้องเดินเข้าไปหรอกไม่ต้องทุบด้วยหาเจอแล้ว
โอ้ นี่แกยิงเลยเหรอเนี่ยเจ้าหมี
เอ๊ะ แกไม่เคยดูครูพิสิทธิ์จอมป่วนรีบอร์นเหรอ
ฉันฉันดูแต่ The Matrix อะ
ลองดู The Matrix ไม่ได้หรอกลูกกระสุนใช้ให้ทันแล้วกัน
นี่ ฉันหลบสบายอยู่แล้วเจ้าหมี
นี่ไงตกสบายปะล่ะ
ไม่ได้หลบสบายนะอันเนี้ยหลับสบายเลยแหละ โอ้ยฉันเจ็บนะเนี่ยเจ้าหมีเล่นอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย
เจ็บอะไรเจ็บตรงไหน
ก็มันอยู่ในเกมนี่นายเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้
เดี๋ยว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 เฮ้ยอย่าเข้าไปดิแป๊บนึงกินหือไอ้ขี้หูยองฮีอื้อเลยเนี่ยดูดิเหลืองอ๋อยเลย
โอ้
นี่ ทำไมไม่แค่ขี้หูยองฮีบ้างเนี่ยพวกนี้นี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้จริงเลย
ไหน หลบไปสิ ฉันขอดูหน่อย
ลองมาดูดิเหลืองอ๋อยเลยลองแค่ดูแค่ขี้หูดู
หือ
Oh my God.
ลองดูลองดูแค่ขี้หู
กลิ่นกลิ่นไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
นี่
นี่ไงโอ้โห
เจ้าหมี
ขี้หูยองฮีแค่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 
เฮ้ย
โอ้ยเหม็นจริงๆเลย
นี่เจ้าหมีมาดูนี่สินี่ประตูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นะ
ประตูอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันเข้ามาทางนี้เนี่ยที่จริงมันเข้าทางหูก็ได้นะเนี่ย
แต่ฉันว่านะอันนี้น่าจะเข้าได้นะไหนลองเปิดดูสิ เอิดโอ้
ไหนลองเปิดดูสิ
เฮ้ยมันมีทางเข้าไปด้วยเนี่ย
อุ๊ อย่าบอกนะเราต้องแหวกผมยองฮีเข้าไปเนี่ยฮะปึ๊บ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 
อะเอา ไหนลองเข้าไปสิ ฮึบเออชึบ
อ่า
อ๋อ
นี่ไงขึ้นขึ้นขึ้นนี่ไงนี่คีบตุ๊กตานี่ไงปึ๊บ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 
เออ นี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่ะมันคือที่คีบตุ๊กตาไงฮะแกไม่เข้าใจเหรอคีบตุ๊กตาเนี่ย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 ตรงนี้เลย
นี่ เจ้าหวี นี่ข้างในตัวยองฮีมันมีของเล่นด้วยเหรอเนี่ยดูสิ
อะไร ทำไมก็มีของเล่นอะกำลังคีบอยู่เลยเนี่ยเนี่ยหย่อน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 
นี่ ไม่นึกเลยว่าข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเจ้าหวีฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ปึ๊บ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  นี่นี่ฮ่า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 เดี๋ยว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 ขึ้นข้างบนนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไร
เออเออ นี่ เจ้าหวี
ฮะ
เราไม่มีเวลามาเล่นนะฮะ
เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ฉันกำลังตั้งใจเล่นอยู่ ว้า
อะไรเนี่ยที่ขับรถแบบว่าไม่เห็นตั้งใจเลยเวลาขับรถเนี่ยนี่เจ้าหวีตามฉันมาสิฉันกลัวนะเนี่ย
คีบยาคีบยิงจริงเลย ได้ไหมเนี่ย ไม่ตามอ่า
อืม
แน่จริงแกก็ลากฉันไปฉี่ฉันไม่ตามหรอกมันไม่มีอะไรหรอก
นี่อะมีขนมมานี่สิ
ไหนขนมตรงไหนไปด้วย
เนี่ยข้างในมีขนมโอ้
เอ๊ะ
ไอ้ขนม
เออเออ
เสียงอะไรอ่ะหันไปดูหน่อยสิ
เดี๋ยว
เฮ้ยใครเนี่ยผู้บุกรุก
อะไร
เออเออ
เป็นใครเนี่ย
เออ
โอ้ที่ไหนฉันเป็นเจ้าของที่นี่ฉันเป็นซีอีโอแกนะบอกไว้ก่อน
อ่ะ
นี่เจ้าหมี
ไอ้
จะบ้าเหรอ
นี่นี่
เออ
วิวแชร์นี่นั่งได้ไหมเนี่ยไหนขอลองนั่งดู
อ๋อ
เจ้าหมีอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อ
หน่อย น่าดุจังเลย
นี่ไม่ใช่ของเล่น
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
น่าดุจังเลย
ไอ้
อุ๊ยอันนี้ก็นั่งได้เจ้าหมี
นี่เจ้าต่อตอปิโด ไหนไหนไหนอันไหนนั่งได้บ้างอ่ะโอ้
โอ้
โอ้ยอยากเล่นด้วย
ไอ้อย่าซน อย่าซน
อันนี้ก็เล่นได้เจ้าหมีเนี่ย
นี่เจ้าต่อตอปิโดแลกกันแลกกันเร็วแลกกันฉันขอเธอตรงนู้นหน่อย
ออกมาเดี๋ยวนี้พวกแก
แลกกันอ้า
ไอ้
ดูสิหัวติด
ไอ้ไอ้อย่าอย่าชนฉัน
นี่ขอเล่นด้วยว้าว
อย่าชนฉัน ออกไป
ว้าวสุดยอดไปเลยว้
ถึงตายแล้ว
ปิ้วปิ้ว
าว
ฉันโดนหัวหน้าด่าแน่เลย
ปิ้วปิ้วโอ้ยเทคโนโลยีสุดยอดมากเลย
เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี
เออ
ฉันขออะไรอย่างหนึ่งสินายเข้ามาในเนี้ยแล้วเออนายอย่าไปบอกข้างนอกนะไม่งั้นฉันซวยแน่เลยอะ
ไม่ให้
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันไปบอกเอง
ไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้พ่อไอ้บ้า
มีรู้โลกรู้
ไอ้บ้าอย่าจะไปหลอกใช่ไหมนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่
ต่อไป เจ้าหมีช่วยด้ว ย
ช่วยด้วยคนใจร้ายทำร้ายร่างกายลูกชิ้น
แหละ นี่แหละ
ใช
ทอด
ไอ้
่นี่แหละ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 นี่อย่า
ออกไป ออกไปอย่าอย่าโอ้โอ้เอ
คนปาใส่เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่อยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเราต้องเราต้องโทรเราต้องโทรแจ้งเจ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อ่ะ อ่ะ บายบาย นี่ บายมีเสียงหวอบายไปแล้ว
อ่ะ ช่วยด้วยอ่
นะ
ติดติดตาตาอ่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเจ้าหมีฮะ
อ่า อ่า นี่ นี่แกจะมาตีฉันทำไมฉันไม่เข้าใจเลย
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ก็แกพูดมากอ่ะเอ๋เอ๋
ฮะ ไม่ตั้งใจจริงจะใส่เต็มแรงเลยนะอะไรอีอะไรฮะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าหมีหันไปข้างหลังสิ ฉันฉันไม่ใช่ผู้บุกรุกจริงๆนะฉันไม่ได้ผู้บุกรุกคือคืออะไรเดี๋ยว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 ฟังใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟังก่อนนะครับคือผมอะมาเออมาซ่อมมาครับเป็นเอ็น
มันมาขโมยของครับผมมันเป็นช่างซ่อมมันมาขโมยของ
ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ขโมยของครับไม่ได้ขโมยของคือ คือผมอะเป็น engineer ที่นี่ครับ
ไม่เชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน engineer ที่ไหนหัวเป็นลูกชิ้น engineer ต้องใส่ชุดสีแดงใช่ไหมฮะถูกเป้าถูกเป้า
นี่เจ้าหมี นี่ เออ
อะไร
เออเออเออเดี๋ยว
ท่านครับนักวิทยาศาสตร์เราสลบไปแล้วครับ
ไม่นะไม่ไม่จริงข้างในคือเออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังจริงๆนะต้องเชื่อพวกเรานะมีเจ้าหมีเป็นพยาน
เนี่ย ผมเป็นพลเมืองดีผมเป็นพลเมืองดีผมมาเอาเอาตัวนักโทษมาให้ครับ
นี่เจ้าหมีแกทำอย่างนี้ไม่ได้นะฉันไม่ใช่นักโทษนะ
ฉันทำได้หมดแหละเพื่อความเอาตัวรอดของฉันน่ะ
บาย
ไม่
บายอ๋อด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ที่อยู่ข้างในนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาจ้างผมมาซ่อมคอมพิวเตอร์ครับผม
แล้วก็ด็อกเตอร์เขาซ่อมคอมเองได้คอมพังนิดๆหน่อยๆเขาก็ซ่อมได้หมดอะไร แล้วทำไมเขาต้องจ้างคนอย่างแกมาด้วยทำไมมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะฉันว่าแกน่ะลักลอบเข้ามามาก
ไม่นะเจ้าหมีอย่าละว่า
จริงไหมใช่ไหมใช่ไหมฮะ
อย่าละอย่าจับผมนะไม่
จับมันเลยจับมันเลยจับมันเล่ย
ไม
ในเมื่อพวกแกเป็นคนทำพัง พวกแกก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ซ่อมทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ให้เรียบร้อยซะ ฉันให้เวลาพวกแก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าใจนะ
หา ให้พวกเราซ่อมหมดนี่เลยเนี่ยนะเงอ
ไอ้จะยังไงฮะฉันเป็นนักสืบไอ้นี่เป็นหัวขโมยฉันบอกไว้ก่อนแล้วฉันก็จะไม่ซ่อมอะไรทั้งนั้น
นี่เจ้าหมีถ้าเกิดเราไม่ซ่อมเนี่ยเราจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อะนะดูสิ
มันเป็นเพราะแกแหละแกโกหกว่าแกเป็นวิศวกรแล้วดูมันรกขนาดเนี้ยเราก็ไม่ได้เรียนช่างไม่ได้ทำอะไรมาเราจะซ่อมมันได้ที่ไหนฮะ
แกจะเถียงกันหรือว่าแกจะชิมลูกปืนก่อนล่ะ รีบจัดการให้เรียบร้อยซะ ถ้าฉันกลับมาแล้วไม่เรียบร้อยแล้วก็พวกแกได้กลายเป็นปุ๋ยแน่
อ่ะอ่ะเอาเอาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับ รับรองว่าเสร็จเสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนครับผม
อะอะ อะ
เออ
นั่นแหละดี จัดการให้เรียบร้อยซะ
นี่ มันจะซ่อมอะไรตรงไหนตอนเนี้ยฮะ
เขาไปแล้วอ่ะ งั้นแกไป ซ่อมเครื่องนี้แล้วกันฉันไปซ่อมตรงนู้นแล้วกันเออ
มีการซ่อมมันซ่อมยังไงเอาไม้ทุบทุบทุบมันก็คงจะดีอะมั้งเนี่ยป๊อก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 อะไรสมัยก่อนน่ะ
เดี๋ยว เออเออ แกไปทุบได้ยังไงเนี่ย
ทำไมสมัยก่อนผู้ปกครองฉันก็ทำอย่างเงี้ยแหละเวลาซ่อมทีวีตบปั๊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 บแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วไม่ใช่หรือไงฮะเนี่ยปั๊บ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 เนี่ยแล้วมันก็กลับมาชัดเหมือนเดิม
เออโอ้อย่านะเอา ไม่นะ
เนี่ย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 
ไม่ไม่นี่มันอ๋อเราจะหมีแผ่นดินไหวเนาะ
ฮะ อ้า ไม่แผ่นดินไหว
ไม่ รอนี่แกไปกดอะไรเนี่ย ไม
จะไม่ได้เราทำมันทุบๆไปเรื่อยอะไร
่ รอ รอดูสิเนาะ
เอ่อท่านครับท่านเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ
อืม เต็มสองตาเลยละ หมดกัน ยองฮี เฮ้อ
แล้วงี้เราควรทำไงดีครับท่านดูจากลักษณะแล้วน่าจะกาวน่าดูเลยนะครับคลิปนี้
ถ้ามันจะเลื้อนขนาดนี้ งั้นก็ระเบิดมันทิ้งไปซะเถอะ อย่าให้ใครเห็นเลยอายเขา
เอ่อท่านครับท่านจะให้ผมเป็นคนบึ้มมันเองหรือท่านจะเป็นคนบึ้มเองครับ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการมันด้วยตัวของฉันเอง ดูท่าดีนะ เห็นแล้วรับไม่ได้เฮ้ย โอ้โห ยังไม่หยุดสาวอีกเอาสาวใหญ่เลยอ่ะโอ้ย อย่าให้ใครเห็นนะอายเขา เฮ้ยพังๆไปซะไป เห็นแล้วอับอายขายขี้หน้าเขา นี่ไงล่ะ เรียบร้อยอ่า
เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะดิเฮ้ย
เออโอ้
เออโอ้ย
อะไรอ่ะอ่ะ
ยองฮีเจ๊งแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิเอาเจ้าหมีแล้วทำไมแกตัวดำขนาดนั้นนะ
ใช่ แกก็ตัวดำเหมือนกันละแหละ
ก็เราว่านะต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ
ทำงานแล้วได้เงินไหมเนี่ยเฮ้ยเจ๊งจริงๆเลย
ฉันว่าไม่น่าได้นะอันเนี้ย